ที่นี่มีแต่ชากาแฟแล้วก็น้ำเปล่านะจ๊ะ ก็กินได้นี่ ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวก่อนเนี่ยร้องหาแต่เหล้า
ผมกลับนะ
เฮ้ย คุณ มองก่อนนั่งแหมล้อเล่นแค่นี้เองโอ้ยขี้งอนไปได้อะเราอะ
ผมอยากให้คุณคุยกับนายศิวา เขากำลังถูกปั่นหัว
เรื่องบริษัทคุณศิวานะ
ผมไม่ได้ทำ คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้มีคนกำลังไม่หวังดีกับนายศิวา
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงอยากช่วยเขาขึ้นมาไม่ถูกกับศิวาไม่ใช่เหรอ อ๋อเพราะว่าพาอะไร
ใช่ ผมเป็นห่วงพา เพราะถ้านายศิวามีอันตรายก็เท่ากับว่าพาจะไม่ปลอดภัยไปด้วย
ซื้อหวยทำไมไม่ถูกอย่างนี้บ้างนะ อ่ะจบไปแล้วเรื่องนึงเรื่องต่อไปว่ามาเลยอะ
คุณแม่โกรธผมมากเรื่องนายศิวา คุณช่วยพูดให้หน่อยสิ
แล้วมันใช่หน้าที่ฉันไหมอะคุณ
ใช่สิแล้วทำไมจะไม่ใช่ถ้าคุณไม่พูดแล้วใครจะพูดในบรรดาเพื่อนผมคุณสนิทกับแม่ผมที่สุดแล้วตอนนี้
ตอนนี้เหรออะแล้วตอนนั้นตอนนู้นตอนนู้นล่ะฮะใครสนิทผู้หญิงคนไหนสนิทไม่ทราบฮะฮะ
ทำไมช่างจับผิดอย่างนี้เนี่ยฮะ
ไม่เอาคุกกี้ก่อน
เป็นอะไร
มด
มด แล้วทำไมอ่ะ
เหยียบเดี๋ยวมันตาย ไปนะไปนะกลับบ้านนะลูกนะ อ่ะเดินให้คนเขาเหยียบ มีอะไร
เปล่า ผมอยากกินคุกกี้แล้วอ่ะไหนล่ะครับ
ลองกินดูสิ เป็นไงบ้างอะคุณ เฮ้ยไม่อร่อยเหรอ เฮ้ยคุณคายก็ได้นะฉันขอโทษอะ
ถ่ายทำไม อร่อยดีออก
อ้าว นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
อร่อยจริงๆ
ไอ้บ้าคนเขาก็ใจเสียหมดนิสัยไม่ดีนะ คุณน่ะ งอนแล้ว
โอ้ มีโมเมนต์แบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ วันนี้หมอนิสดาเนี่ยผิดฟอร์มไปเยอะเลยนะ ปกติแล้วหมอนิสดาขาโหดมากพี่ธนารู้ป่ะ
จริงเหรอ ผมไม่เคยเห็นเขาโหดสักทีนะ นัท
อะไรวะเนี่ย ทั้งขมทั้งหวาน แป้งก็โคตรแข็งเลยน้ำ
นี่
ร้อน
ผมไม่อยากให้คุณเสียใจอ่ะ
นี่ฝีมือเจ๊เนี่ยเจ๊เอาอะไรให้คุณธนากินเนี่ยโอ้โห เจ๊
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ